เนี่ยครับ เดี๋ยวลองให้ดูก่อนนะครับ ความแตกต่างนะ ต้องกดนานนะ สองรอบนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสนะครับ ไดสตาร์ทผมไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ สตาร์ทรถ เดี๋ยวบีบแตรนะครับ ตอนอยู่ข้างนี้ครับ คือผมทดลองเนี่ยคือ จะให้ดูว่าเวลาผมกำมืออย่างเงี้ย ไม่มีทางติดนะครับ บีบแตร ติดง่ายครับ เดี๋ยวเบิ้ลเครื่องให้มันชาร์จหน่อย เพราะว่าสตาร์ทหลายรอบแบตมันหมดนะครับ คือแบตไดมันกินแบตนะครับ แต่ไอ้ปุ่มนี้ไม่ค่อยกินนะครับ เห็นไหมพอผมเบิ้ลเครื่องให้มันชาร์จไฟเข้าไปหน่อย มันก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ คือรถมันไม่ได้วิ่งนะครับ มันจอดนานนะครับ ปั๊มติ๊กมันเสียนะครับ แล้วไดผมมันก็ไม่ค่อยดี ก็เลยไม่ค่อยได้วิ่ง แบตมันเลยอ่อนนะครับ บีบแตรนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่ ครับ